สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ ค่ะ มาถึงสวนแล้วนะคะ มาเปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำไว้ มาเปลี่ยน เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มาย้ายน้ำเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมาแต่เช้า ใส่บาตรเสร็จก็มาเลย ใส่บาตรเสร็จก็มาเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถว เมื่อวานนี้ไม่รู้น้ำไหลหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้มาดูตอนเที่ยง เราก็จะปิดไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ว่าจะเปิดตัวไหนบ้าง ข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปเดินดูฝั่งโน้นก่อนว่ามันชุ่มไหม หรือว่ามัน อยู่ตรงนี้ โอ้ มีแต่ฝุ่นนะคะ หญ้ากำลังขึ้น เปิดข้างบนอีกก่อน ว่าข้างล่างมันไม่เยอะเนาะ เปิดข้างบนด้วย เพราะว่าน้ำมันแรงอยู่นะคะ แปลงอยู่นะ ไปข้างล่าง ข้างบนนะคะ แบบนี้ ละสาม สาม สาม ค่ะ เดิน เดี๋ยวลองเดินสักหน่อย เดินไปดูฝั่งโน้นนะคะ เดินไปดูระบบน้ำนะคะ เดินไปดูระบบน้ำ เมื่อวานนี้เปิด ต้องเดินดูแถวที่เปิดน้ำ ว่าสายยางมันหลุดไหม 80 90% นะคะ <laughs> เนาะ ยังไม่ถึง 100 นะ แต่ว่าน้าบอกว่าให้ 90 นะคะ แต่ว่านี่ยังนะคะ ยังไม่ได้ 90 ประมาณ 70 เนาะ 80% นี่แหละ เพราะยางมันต้องดูอีกก่อนนะคะ แต่ว่าก็ถอดยอดเร็วอยู่ กล้องอาจจะเป็นที่แสงแดดนะคะ นี่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ ค่ะ แสงแดดยามเช้านะคะ ค่ะ เป็นที่แสงนะคะ โอ้ มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวกลับกล้องให้ชม นี่ไงค่ะ มันกำลังจะแตกออกแล้ว กำลังจะแตกกิ่ง โอ้ เจอแล้ว ต้นนี้ โอ้โห อ้าว พลาดได้ไงเนาะ <laughs> ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา สงสัยแถวนี้จะพลาด เดี๋ยวจะดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เยอะมาก อีกต้นหนึ่ง ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ค่ะ มองมาแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ เยอะมากเลยนะคะ <coughs> โอ้โห ดูยังไงนะคะ นิตยา <laughs> ดูยังไง ดูยังไง ชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ แถวนี้ ชุ่มฉ่ำอยู่ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> นิตยาจ๋า เธอทำได้ยังไงเนี่ย <laughs> ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้นะคะ นี่ ต้นนี้ก็กำลังออก ไม่เป็นไร เล็กๆก็เอาไปเลย <laughs> เนี่ย กิ่งแตกดีมากเลย 2-3 วัน โอ้ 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 กิ่งนี้พลาดได้ไง กิ่งนี้ จะไม่พลาด สงสัยมิดมองไม่เห็นนะคะ นี่ โอ้ย เสียไหม ไม่เป็นไรแล้วมั้งเนาะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะคะ มันยังอ่อนอยู่เลย <laughs> ค่ะ ค่ะ คงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ดูทุกวันก็เจอทุกวัน ต้นนี้ก็กำลังจะออกนี่เห็นไหม ดุกเดียวดุกเดียว แต่ว่านี้จะไปดูตรงที่มันเราเปิดน้ำใส่เมื่อวานเนาะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าสายยางมันหลุดไหมเนาะค่ะ สายยางหลุดไหมค่ะ ก็ไปตามสายยางเนาะ อันนี้หลุดเหมือนเดิมนะ หลุดเหมือนเดิม แต่ก็ชุ่มฉ่ำอยู่นะ โอ้ แถวนี้มันหลุดด้วย หลุดสายเดิม หลุดสายเดิม มันตึงไปหรือเปล่า เอ้า มันตึงไปนะคะ เดี๋ยวทำใหม่ค่ะ เปลี่ยนมุมกล้องค่ะ ไปหาไม้มาได้แล้ว อยู่ไหมเนี่ย จะอยู่ให้เราไหม ไม่อยู่ ไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวนี้ไปหาอย่างอื่นมาทำก่อนค่ะ มันไม่อยู่นะคะ <laughs> ใช้ลวดเนาะ นี่ก็ใช้เชือกอันนี้ดีกว่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะได้ โอ้โห ค่ะ เรียบร้อย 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 ฝั่งนี้ค่ะ สายน้ำหลุดนะคะ เส้นนี้มันก็เลยไม่ชุ่มเนาะ ไม่ชุ่มเท่าไหร่ อุ๊ย นี่ก็ไม่ได้หมุนเนาะ ต้องหมุนปรับไว้ก่อน น้ำไม่หยดเลย อ๋อ มีดิน โอ้โห ไม่ธรรมดานะ สองต้นเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไม่ธรรมดานะคะ แต่ละต้น ต้นนี้นี่ก็พยายามบำรุงนะคะ ให้มันขึ้นเท่าเพื่อนเนาะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ายน้ำวันนี้ย้ายสายน้ำนะคะ สายน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ